นิดเดียว ขอเล็กนิดเดียวเลย สวยจังเลยอะวันเนี้ย โอ้ยเอี่ยมก็สวยกระเป๋าก็สวย
ขอได้ไหม
ขอได้ไหมกระเป๋า
ขอกระเป๋าได้ไหมคะ
20อ่ะได้เลยนะ แลกกันไหม20เอาไหม เอา20จริงเปล่าให้100เลยค่ะ พี่ซื้อ100เลยได้ไหม
ให้ไหม
เฮ้ยเอา อะไรนะอะไรนะ
แอบให้นะเดี๋ยวแอบให้เดี๋ยวแอบให้นะ
อ๋อได้นะโอ้
อยากคุยเฉย
คุยเฉยๆเฉยๆอ๋อ อันนี้ยัง กำลังมาน้องเนยรอพี่เบคกับรอพี่แจ็คกี้ก่อนนะ ได้ใช่ไหม
เราแป๊บ
เติมลมมาแล้วเนาะ เฮ้ย เคยเจอพี่เบคกี้กับเคยเจอพี่แจ็คกี้ไหม
อ๋อเมื่อกี้เจอเมื่อกี้
ไม่เคยเจอกันเลยครั้งแรกเลยเหรอ เฮ้ยเราจะเลือกคนสวยเราจะเลือกคนหล่อ เอาเลือกสองคนเลยแล้วใครสวยสุดวันนี้ ใครสวยสุดใครสวยสุด
แจ็คกี้เหรอ เบกกี้เหรอเบกกี้
แจ็คกี้สวยสุด แจ็คกี้สวยสุดอ๋อแจ็คกี้สวยสุดเหรออ่ะแล้วหนูเนยสวยไหมน้องเนยสวยไหม เอาสวยมากเลยอ่ะแต่กระเป๋าสวยจังเลยอ่ะ เออยังเพิ่งเขินยังเพิ่งเขินมาแล้วพี่แจ็คกี้มาแล้วทางนี้ค่ะลูกพี่แจ็คกี้อยู่ทางนี้ค่ะ
นี่หน่อยนะครับ
พี่แจ็คกี้ฝั่งโน้น น่ารักจังเลยพี่เบคกี้มาแล้วครบแหละ อ๋อ สองคนนี้ต้องเป็นล่ามแล้วนะวันนี้
ได้เลย
ได้เลย
เป็นล่ามนะพี่เบกกี้ต้องเป็นล่ามให้น้องด้วยนะ
ได้เลย
น้อง อันนี้ถือ
น้องเนยพูดได้
นะน้องเนยพูดได้ไหมถามก่อน
น้องเนยพูดได้
ค่ะ
น้องเนยพูดได้จริงๆน้องเนยพูดได้ทุกคน
คนเยอะ
น้องจะบอกว่าวันนี้สนุกมากเลยใช่ไหมสนุกมากเลยได้เต้นหลาย
นะวันนี้สนุกมากเลย
เอาแล้ว
เพลงไหม
เต้นหลายเพลงมากๆที่เนี่ยคนนี้เห็นในงานเต้นทุกเพลงเลย
เต้นได้ทุกเพลงเลยเก่งม
ใช่
อ่ะ
าก
โอเค พร้อมนะคะ โอเคค่ะพาทางพี่เพชรก่อนเลยละกันวันนี้ค่ะ MCM Butterbear น่ารักมากเล
น่ารักมากจริงเป็นคอลเลคชันและ
ย
collaboration ที่น่ารักสุดๆเลยค่ะ รู้สึกว่าแบบอ๋อน้องมีความสดใสความน่ารักมากๆ แล้วพอมาอยู่ในกระเป๋าอะมันเหมือนมันพกความสดใสอยู่เลยเชื่อว่าแบบมีซื้อกันเยอะแน่นอน
ถึงขั้นตัวจริงเขามาพยายามฟังความสดใสจากเราเลยนะ
อ๋อใช่ไหม
ใช
เอาพี่ตะกี้แปลค่ะน้องรู้สึกยังไงคะวันนี้
่ เจ๊กี้ รู้สึกตื่นเต้นรู้สึกดีใจรู้สึกแบบทุกอย่างมันดูดีไปหมดรู้สึกแบบว่าซูซ่ามากทุกอย่างมันแบบว่าเปล่งประกายดีใจที่ในวันนี้ได้มาอยู่บนกระเป๋า
ซูซ่าด้วย เป็นประกายมัน
MCM
อ่า
เออ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดถูกไหมจ๊ะเนย
ถ
อู
ก
อ่ะแล้วแจ็คกี้เป็นไงบ้างวันนี้เราเป็นหนุ่มที่มาแบบความหล่อความหล่อ
่า
โอ้วันนี้ผมพกความน่ารักแล้วก็ความหล่อมานิดนึงนะครับผมแต่ว่าก็สู้สู้น้องเนยไม่ได้จริงๆวันนี้เราแบบว่ามา
มา
ช่วย entertain น้องเนยนะครับผม
ตอนนี้
ใช่
entertain ไปกันหรือยังคะได้ entertain
entertain ไปประมาณนึงแล้วครับผมสนุกไหมน้องเนย น่ารั
น้องเนย
ก
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้สำหรับเรา เป็นคอลเลกชันของเราเลย
พี่เบคแปลด้วยนะคะ
มีความสุข
เบคแปลเบคแปล
ต่อไปเป็นพี่เบคแปลนะคะ
เป็นคอลเลกชันที่น่ารักมากๆดีใจที่ได้ร่วมงานกับ
ค่ะแล้วไงต่อจ๊ะ
MCM แล้วก็ดีใจที่วันนี้ได้เต้นหลายเพลงเลยใช่ไหม
ใช่
น้องเนยบอกว่าพี่เบคเต้นด้วยดิคะ เต้นกับหนูไหมคะ
เต้นเพลงอะไรคะ
เต้นยังไงดีทุบโพกไหมทุบโพกไหม
ได้ยังไงดี
โอ้
อ๋อ คือเหรอ
เป็นแมวน่ารัก
น่ารักมากเลย
อันนี้ก็เป็นการเจอกันครั้งแรกไหมคะของทั้งสาม
ทั้งสามคนแบบรวมกันแบบเนี้ยครั้งแรก
เออ
ก็อยากจะขอขอบคุณทาง MCM ด้วยนะครับผมที่แบบว่าให้เราได้มาเจอกันวันนี้ได้มาแบบว่าได้มาดูคอลเลกชัน AW 25 นะครับผมของทาง MCM ก็เห็นแบบว่าน้องเนยได้มาอยู่ที่ Pop Up Store นี้ก็แบบว่าดีใจนะทุกคนเลยครับ
กระเป๋า
น่ารักมาก
ขายของ
สวยเนาะกระเป๋าสวยใช่ไหมชวนมัมมัมซื้อหน่อยชวนมัมมัมซื้อหน่อย
กระเป๋าสวย ช่วยมาหมีซื้อหน่อย
อ่ะเร็วๆอ่ะมันมีครับมันมีอยากซื้อนะ
มามีครับ
ชวนมัมมัมซื้อ
มามีมาซื้อ
ครับ
เอาซื้อเยอะๆเลยลูก
ยัง มามีมาซื้อเยอะๆ
มาซื้อมาจอยโอ้โหโอ้โหโซเอาแล้วแต่เราก็จองมา
Pop Up Store ที่ไอคอนสยามมามีมาซื้อเยอะๆนะคะ
เป็นไง เนี่ยมีเสื้อด้วยใช่ไหม
ใช่ก็จะมีเสื้อที่เรา
ใช่มีเสื้อด้วยครับ
มีเสื้อด้วยเห็น
ใส่กันอยู่นี่ไ
ใช
ไหม
่เป็นเสื้อ
ง
ไม่ได้มีแต่กระเป๋าอย่างเดียวมีเป็นคอลเลคชันเสื้อด้วย
ยืด ใช
ค่ะ
่
เสื้อน่ารักมีสี
มีเยอะมากๆก็ลองมาแบบมาช้อปปิ้งกันดูได้
แล้วเสื้อน้องเนยอยู่ไหนอะคะ
เสื้อน้องเนย
ไม่มีไซส์
น้องเนยไม่
น้องเนยถือกระเป๋าน้องเนยถือ
ใครบอกไม่มีไซส์อะลูก
นี่ไงน้องเนยใส่เป็นนี่อยู่เป็น
กระเป๋า
เป็นยังไงคะเป็นเกี
เอียม ใช
ย
เยี่ยมเป็นเยี่ยม่น่ารักน่ารัก
เป็นเสื้อให้พี่ๆเขาใส่เนาะ
อ่า
อยากบอกอะไรกับแฟนๆอีกไหมคะน้องเนยตอนนี้เราแบบว่าฮอตมากจริงอ่ะ
น้องเนยฮอตมาก
ฮอตมาก
ขอบคุณ
รวยมากด้วยตอนนี้
ขอบคุณทุกคนอยากให้ทุกคน
ที่มาหากันวันนี
ขอบคุณที่มาหาวันนี้
้
พี่แจ็คกี้แปลไปเรื่อยๆเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวไว้มาเจอกับน้องเนยอีกงานหน้าๆฝากสนับสนุนน้องเนยไปในทุกๆงานด้วยนะคะ
เราเจอทุกคนนะ
เราเจอทุกคนนะ
ต้องถามพี่เบคหน่อยเป็นยังไงบ้างวันนี้เหมือนเรา เป็นคนที่ฮอตมากแล้วเราก็ฮอตเหมือนกันเนี่ยแต่ทุกคนฮอตหมดเลยแล้วก็เจอกันอะ
อ๋อสนุกมากเลยค่ะเป็นบรรยากาศที่น่ารักอบอุ่นเหมือนเดิมเลยค่ะรู้สึกว่าพอมีทั้งน้องเนยกับมีพี่แจ็คกี้มาด้วยเราเหมือน ยิ่งสนุกเข้าไปอีกค่ะ energy ดีมาก
โอ้โห เรียกว่าอันนี้เป็นการอะไรคะสบตา
เขากำลังสื่อสารอะไรบางอย่างกันอยู่
แลก
อ่าฮะ
ใช่
เบกกี้ว่าเขาสื่อสารว่าอะไรคะสรุปเมื่อกี้ที่สบตากัน
เห็นด้วยใช่ไหม แม่บอกว่าเห็นด้วย energy ดีมากวันนี้ ใช่ไหมคะ
พี่ฝากถามความฮอตของน้องเขาหน่อยเขาเอาเงินไปเก็บไว้ไหน
ที่ไหนคะ
เอาเงินไปเก็บไว้ไหน
อ๋อเขาบอกว่าอยู่ในตู้เซฟ
อ๋อ
แล้วก็มีบางส่วนเก็บอยู่ในท้องเขาด้วยเหมือนกัน
เอาเงินใส่ท้องเลย
ใช่จริงๆเขาแบบ
ใส่ท้อง
มีกระเป๋าแบบกระเป๋ามิติ
อ๋อ
ใส่ไว้มันเยอะมากเลย
ในนี้เหรอคะ
อ๋อใส่นี่ไง
ใส่ไว้ในนี้ใส่ไว้ในกระเป๋าใบนี
ในนี้ไง
ใส่กระเป๋า MCM สิใช่ไหมเต็มกระเป๋ายัง
้ น่าจะเกินออกมาแล้ว
อ๋อไม่เกิน
ใส่ไม่พอ
น้ำหมดยังน้ำหมดยัง
ยังยังยัง
อ่ะสุดท้ายแล้วฝาก คอลเลคชันนี้หน่อย
ค่ะ
ใครฝากก่อนแจ็คกี้ฝากก่อนแล้วกัน
ไปที่ก่อนก็ได้ที่ก่อนก็ได้
ก็ฝาก MCM Collection MCM X Butterbear ด้วยนะครับผมก็จริงๆมีลายน่ารักน่ารักเยอะมาก แล้วก็กระเป๋าใบนี้ด้วยที่แบบว่ามี print screen ลายน้องมีเนยนี่เลยน่ารักมากๆคิดว่าทุกคนน่าจะอยากได้อยากเก็บสะสมอะไรเงี้ยเอาไปใช้อะไรเงี้ยครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็ฝาก MCMx Butterbear นะคะ น่ารักมากๆ บอกว่าทุกคนต้องมีแน่นอนค่ะ มันเหมือนการพกความสดใสไปทุกที่ค่ะ
แปลให้เนาะ
ใช่เลย
อ่ะน้องเนยอยากอีกอยากพูดอะไรอีกไหมคะเดี๋ยวพี่เขาช่วยแปลค่ะ
ฝาก
โอเคฝากทุกคนมาดู Pop-up Store ที่ไอคอนสยามนี้ด้วยนะครับ ก็เป็น
พี่เก่งมาก
คอลเลคชันที่มัน พิเศษสุดๆ ที่แบบว่าน้องเนยได้มาร่วม collab ในครั้งนี้
สุดยอดเก่งมากค่ะ
ใช่แล้วครับ
เก่งมาก
แจ็คกี้ขอฝาก
เรียบร้อย ค่ะ
แจ็คกี้ขอฝาก fan con แจ็คกี้ได้ไหมครับ
อ่
ได
แจ็คกี้จะ
้
า
มี fan con วันที่
เลย
26 กรกฎาคมนี้นะครับผม ยังไงก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับผมมาดูแจ็คกี้กันเยอะๆนะครับ จัดที่เซ็นทรัลเวิลด์เพลสชั้น 7 นะครับ ก็อยากชวนน้องเนยแล้วก็ชวนพี่เบคไปดูด้วยนะครับ
ได้เลย ได้เลย
ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ น่ารักที่สุดเลยเก่งมาก
ขอบคุณนะครับ เก่งอ่ะ
เก่งไหม
เก่ง
เราก็เก่งสองคนเก่งหมดเลย
เก่งทุกคน
แต่แจ็คกี้อยู่รอสาม
เรียบร้อย
ได้ครับ
เดี๋ยวเราค่อย
ได้ครับ
เรียบร้อย
ให้พี่เบค
ได้ครับ
จ้ะอันนี้น้องเนยพักแล้วไหมมีถ่ายรูปไหมหรือใดๆ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
insert ก่อนนะจ๊ะ
เบกกี้
insert ที่กล้องเลยจ้า insert นะ insert